คลิปนี้เสนอตอน เตรียมตัวขับซาเล้งไปกางเต็นท์ตกปลาที่หาดสวรรค์ บ้านนาว่า ตำบลนาว่า อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน พศ 2568 แผนที่นะครับจะออกจากขอนแก่น ไปตามถนนที่ไปทางชุมแพนะครับ ถนนหมายเลข 12 ครับขอนแก่นชุมแพแหละครับ แต่ไปถึง ดอนโมงครับ ดอนโมงก็เลี้ยวเข้าขึ้นไปข้างบนนะครับ ดอนโมงเนี่ย อำเภอหนองเรือนะครับ แต่ยังไม่ถึงอำเภอหนองเรือครับเลี้ยวขึ้นไปก็นู่นเลย ผ่านพัทยา2แต่ไม่ได้แวะนะครับ แล้วก็ไปที่หาดสวรรค์เลยครับ ไปกางเต็นท์ตกปลาที่นั่นครับ อันนี้ซูมใหญ่ขึ้นมานะครับ หาดสวรรค์อยู่ด้านบนนะครับ พัทยา2อยู่ด้านล่างอยู่ฝั่งอำเภอภูเวียงนะครับด้านขวามือก็เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับอุทยานแห่งชาติน้ำพองด้วยอำเภอหนองเรือด้วยนะครับคีรีวงศ์ คีรีวงศ์โรงเรียนโนนสุลาแล้วก็ หินช้างสีครับตรงกลางก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
สวัสดีครับแฟนคลับ ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็เตรียมตัวที่จะไป กางเต็นท์ ตกปลานะครับทีเนี้ย คราวนี้ตกปลาด้วย ที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ หาดสวรรค์ ตำบลนาว่า หาดสวรรค์บ้านนาว่า ตำบลนาว่า อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้น้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ก็ ประมาณ 73% ของเขื่อนนะครับ สูงครับ น้ำขึ้นสูงละ ผมดูทาง Facebook นะครับ คีรีวงศ์ เหลือพื้นที่ 50% <laughs> ฝั่งอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับฝั่งอุบลรัตน์อ่ะฝั่งอำเภออุบลรัตน์ แล้วก็ที่ไหนอีกอ่ะภูตะวันแคมปิ้งแล้วก็ขึ้นมาสูงละ ตกปลาได้เลยครับทั้งกางเต็นท์ทั้งตกปลาได้เลย แต่ผมดูในคลิปมันจะเป็น หาดสวรรค์ครับอำเภอภูเวียงครับ พรุ่งนี้วันจันทร์เดินทาง นอนคืนวันจันทร์ นอนคืนวันอังคาร อาจจะคืนวันพุธด้วย แล้วก็กลับวันพฤหัส 2-3 วันนะครับ แฟนคลับท่านใดที่อยู่ใกล้ๆก็ตามไปสมทบได้นะครับหาดสวรรค์ครับ วันจันทร์ถึงประมาณวันพฤหัส อย่างช้าคือวันพฤหัส อย่างเร็ววันพุธก็กลับครับผม นี่ผม เตรียมของมาแล้วครับ6 เดือนครับ โอ้โหตั้งแต่ ไปหกล้มที่หินช้างสีมานี่6 เดือนครับ เฮ้ยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา9 เดือน <laughs> สัมภาระ 9 เดือนต้องเอามาล้างต้องเอามาขัดสีใหม่ เกือบไม่ทันนะครับเนี่ย รถผมรถใหญ่ก็เลยขนของไปเยอะครับ <laughs> ขนไปเพียบเลยอาหารใกล้กินก็เพียบเลย นะครับยังไงก็ชักชวนแฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆนะครับทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เป็นแฟนคลับกันหมดครับ ไปตกปลาด้วยกันครับ กางเต็นท์ตกปลานอนค้างคืนที่นั่นเลยครับ สวัสดีครับ
ครับจบครับขอบคุณมากครับ